เรื่องราวของสถานการณ์น้ำกันบ้างนะคะ โดยล่าสุดค่ะน้ำในลำน้ำมาดไหลทะลักเข้าท่วมพื้นที่นาข้าวของเกษตรกรในพื้นที่อำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมาที่กำลังใกล้จะเก็บเกี่ยวได้เสียหายไปแล้วกว่าหนึ่งร้อยไร่ เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปีตำบลประสุขอำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมาค่ะตอนนี้กำลังประสบกับปัญหาน้ำในลำน้ำมาดไหลเข้าท่วมพื้นที่ปลูกข้าวของชาวบ้านหมู่สิบสองตำบลประสุขที่กำลังรอการเก็บเกี่ยวผลผลิตกว่าหนึ่งร้อยไร่เกษตรกรกล่าวว่าสาเหตุที่ปริมาณน้ำไหลทะลักเข้าท่วมพื้นที่ปลูกข้าวในครั้งนี้ก็สืบเนื่องมาจากที่อำเภอชุมพวงนั้นอยู่ติดกับอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์จึงส่งผลกระทบต่อปริมาณน้ำในอำเภอลำปลายมาศและอำเภอประคำของจังหวัดบุรีรัมย์ไหลเอ่อเข้าท่วมพื้นที่ทางการเกษตรในตำบลประสุขอำเภอชุมพวงโดยเฉพาะพื้นที่นาข้าวไร่มันสำปะหลังนั้นถูกน้ำท่วมสูงกว่าห้าสิบเซนไม่สามารถจะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ทันค่ะ